คิคิบินกับผ้าไหมทำอะไรกันลูก ดูอะไรกันคะ ดูอะไร ผ้าไหมเดินมาผ้าไหมเดินมากับพี่ อะ อะ อุ้ย ไปนั่งกับไปนั่งกับพี่คีบิน ขึ้นได้ไหมลูก โอ้ผ้าไหมกับคีบินเก่งจังเลยขึ้นโซฟากันแล้ว อ้าว high five กันหรือยัง high five กัน high five กันลูกหนึ่งสอง <laughs> ถูกน้องให้เบาลูกเบาๆผ้าไหมตีเบาๆ โอเคเก่งมาก ผ้าไหมลงมาแล้วพ่อก็อยู่นี่แล้ว <laughs> ระวังนะลูก อุ้ยหัวนะลูกนะเจ็บนะ